โอ้โห ทุกคนจ๋า เช้านี้นะคะ ตื่นมากับบรรยากาศที่หิมะขาวโพลนเต็มไปหมดเลยนะคะ เมื่อวานไอส่งไลฟ์ไป ก็ยังไม่ขาวขนาดนี้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ส่งไลฟ์สิ ส่งทำคลิปทำคลิป โอเค ทุกคนไอกำลังจะออกไปทำงาน ไอไม่มีเวลาชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงามเลยเนาะ แต่ว่าไอเก็บคลิปให้ทุกคนดูนิดๆหน่อยๆ น่าจะตกลงมาอีกนิดนึงละมั้งทุกคน น่าจะนะคะ พี่ขุนเอ่อหยุดอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้เข้าออฟฟิศ เดี๋ยวล็อกบ้านก่อน โอเค เฮ้ย ดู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  <laughs> ขึ้นช่ายไอ ต้นขึ้นช่าย ใดๆไอเพิ่งจะสระผมเสร็จผมไอแบบยังไม่ค่อยแห้ง ไอก็เลยไม่อยากใส่หมวกนะคะ มันไม่หนาวมากนะทุกคน น่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ ลบหนึ่งองศานะคะ อืม ดูค่ะ ขาวไปหมดเลย พอหิมะขาวๆหน้าเราก็จะดำมาก <laughs> ไปทำงานดีกว่า เช้านี้กับบรรยากาศสวยงาม <laughs> ไปทำงานแล้วทุกคน <sighs> ตอนนี้นะคะ เขายังไม่มาตักหิมะนะทุกคนนะ ทางเมืองคือน่าจะไม่ได้เตรียมการไว้ว่า หิมะมันจะตกเยอะขนาดนี้ ตอนนี้คือไอ้ยยยยยยนี่นี่นี่เห็นไหมอ๋อเกือบไปแล้ว พี่คุณ <laughs> Jag är rädd för du ska slå på honom.
Jag kör jättesakta.
<laughs> อ๋อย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 ากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เขาตักหิมะไม่ทันนะคะ Hejsan! Jag filmar snö lite grann. <laughs> อันนี้เป็นลานจอดรถหน้าบริษัทนะ เนี่ยค่ะเขาทางเมืองเขาตักหิมะไม่ทันอ่ะทุกคน ตอนนี้เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย เวลาขับรถก็ต้องระมัดระวังนะคะนุ่น เออ โอ้ย หนาวหนาวหนาว ไอเข้างานได้ชั่วโมงหนึ่งละ ไปยืนอยู่ตรงแคชเชียร์แล้วก็ชั่วโมงที่สองนี่มายืนอยู่ตรง information นะคะ ทางทางเข้า หนาวมากเลยทุกคน อู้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  สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ ของวันพุธ เราเจอเอ่อ พายุหิมะนะคะ ถล่มทั้งวันเลยค่ะ นี่ก็คือ <laughs> ความหนาของหิมะตอนนี้นะคะทุกคน ไอกำลังจะ เดินไปที่ ลานจอดรถหน้าบริษัท เพราะว่าพี่ขุนมารับตรงนั้นนะคะ ไอเพิ่งเลิกงาน ก็เลยว่า จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดู <laughs> แล้วลม โอ้โหทุกคน ปีนี้ snow นะคะ หิมะมันอัดอั้นตันใจ เพราะว่า สองสามปีที่ผ่านมานี่คือหิมะตกช้าแล้วก็ตกน้อย ปีนี้มาแต่หัววันเลย <laughs> อ้าวพี่ขุนโทรมาทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้ทุกคน เดินยากมากเลย โอ้ยแบบเป็นห่วงคนที่ขับรถกลับบ้านอ่ะทุกคน มันมันตกทั้งวันจริงๆแล้วก็ เขากวาดหิมะไม่ทันนะคะ นี่ถ้าขับรถแบบว่า ถ้ารถใครแบบเล็กๆแล้วล้อเล็กๆหน่อยนะ ปัดแน่นอน ทุกคนดูความแรง ของหิมะนะคะ ไอเราไม่กล้าให้ทุกคนดูหน้าไอเลยเนี่ย <laughs> อ้าว เวลาเราใช้กล้องหน้า แฟลชไม่ทำงานเฉยเลย <laughs> โอ้ยยยยยยย ทุกคนเลยไม่ได้เห็นเลยว่าไอตาก ตากหิมะ <laughs> เพื่อนร่วมงานเดินตามหลังก็คงจะสงสัยเนาะอีนี่คุยกับใคร <laughs> โอ้ ทุกคนดู ดูสภาพ ดูค่ะทางนู้น ขาวไปหมด เดี๋ยวนะ ขออนุญาตตั้งใจเดินก่อนทุกคน เดี๋ยวล้ม ตอนนี้ไอ้นั่งอยู่บนรถแล้วนะคะกำลัง ขับให้พี่ขุนพากลับบ้าน ทุกคนดู นะ วันนี้ต้องขับรถแบบระมัดระวังมาก นี่เนี่ยสักตะเนียสักตะเนียฮะ พี่ขุนยังขับรถเหมือนไม่มีหิมะเลย <laughs> ไอบอกให้ช้าๆ พอถึงตรงที่มันเป็นวงเวียนเนี่ยต้องช้ามากๆทุกคนไม่งั้นมันปัดเลย ถึงถึงว่าล้อรถเนี่ยมันจะเป็นล้อรถที่สำหรับช่วงหน้าหน้าหิมะก็ตามเถอะ โอ้ย Oh my god เนี่ย ตอนเลี้ยวนี่อย่างช้าช้าที่สุด Yep good good job โอ้ย อักตะ ทุกคนดูหิมะหนามาก แล้วมันจะขับรถเข้าไป ที่จอดรถเนี่ยยากมาก เพราะตอนที่พี่ขุนแกขับรถจะไปรับไอเนาะแกถอยออกมาถอยไม่ได้ไง เนี่ยทุกคนดู เนี่ย แล้วเพื่อนบ้านนะคะเขาเอารถเข้าซองไม่ได้เห็นไหม ก็ยังค้างอยู่อย่างนี้ อืม ทุกคนดูค่ะว่ามัน เยอะมากเลยอะ ปีนี้หิมะถึงถึงเข่าแน่ๆทุกคน ดูทรงแล้วนะ Vill du ha hjälp?
Nej. Du har jobbat tillräckligt idag. Får vila dig.
Du menar jag ska komma in?
Ja.
อ๋อพี่ขุนไม่ให้ช่วยทุกคนเขาให้เข้าบ้าน เข้าก็ได้ Vi ses sen.
Ja.
เพื่อนบ้านกวาดหิมะทุกคนดู โอ้ ตาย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  ทุกคน ถึงหน้าบ้านแล้ว ทุกคนดูหิมะ หิมะ ยังคงตกต่อเนื่อง โอ้ยเข้าบ้านแล้วทุกคนจ้า ไม่ไหวแล้ว หิวข้าวไปหาอะไรกินก่อนนะ บรรยากาศเช้าวันพฤหัสที่สองนะคะ หิมะหนามากทุกคน เช้าพฤหัสที่สองเดือนธันวาคม ไอจำวันที่ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หนาวเย็นค่ะ อากาศยังติดลบอยู่นะคะ วันนี้น่าจะลบสี่ บรรยากาศสวยงามมากทุกคน แต่ไอกำลังจะเตรียมตัวไปทำงานแล้ว